สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตหนังเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ครับ หนังเข้าโรงแล้วนะครับ สัปดาห์ที่ 3 ของเดือนมกราคมครับ เข้าวันที่ 20 นะครับ มาเริ่มด้วย กล่องเกมมรณะครับ หนังเกาหลีครับ ถูกจับมาเพื่อเอาตัวรอดครับ สนุกน่าดูครับ 20 มกราคม มาถึงหนังไตรภาคครับ ภาคที่ 5 ของสครีม วีดสุดขีด 5 ครับ สานต่อความสำเร็จครับ เวสคาเวน มาถึง House of Gucci ครับ นำแสดงโดย Lady Gaga ครับ 20 มกราคมนี้ครับ มาถึงหนังไทยครับ ที่เลื่อนมาข้ามปีมาครับ ลอยจังเจ้าครับ นิกกี้ณฉัตรครับ 20 มกราคมนี้ครับ มาถึงหนังสยองขวัญครับ โดโมนิกกับ งานสยองขวัญสุดสะพรึงครับ อย่าลืมอย่าพลาด 20 มกราคม มาถึงหนังไทยน้ำดีครับ เวลาครับ Atomic Time Atomic of Time ได้รางวัลจากเทศกาลเวนิสฟิล์มเฟสติวัลครับ หนังไทยอีกหนึ่งเรื่องครับ น่าสนับสนุน แนวอาร์ตครับ มาถึง live action การ์ตูนจากญี่ปุ่นครับ เจ้าหญิงแห่งเสียงเพลงครับ ฉลองครบรอบ 20 ปีของแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ
กลับมาฉายใหม่ครับ แฮร์รี่พอตเตอร์กับห้องแห่งความลับ ภาค 1 ครับ งานเขียนของ J.K. Rowling ครับ นำมาเป็น live action ฉบับคนแสดง กลับมาฉายใหม่ครับ 20 มกราคมนี้ครับ ในโรงภาพยนตร์ สุดท้ายนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ